สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้บุญรอดพามาติดตามงานลอกเขื่อนครับ ที่ว่า สองทีมงานสองบริษัทนี่สู้กันจริง ๆ ครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ผมมาพอดีพอเจาะเลยฮะ พอดีพอเหมาะเลยฮะ พอดีพอเหมาะยังไงฮะ คือว่า เรียบร้อยแล้วครับ นี่ดูครับ โอ้โห ถ้าใครได้ติดตามบุญรอดจะรู้เลยครับว่า งานลอกเขื่อนที่นี่ สุดๆครับ ข้างหน้าเป็นดินสมอง ข้างล่างเป็นหินก้อนใหญ่ฮะ ดูครับ อย่าให้ดูรอบๆกันครับ ฝนก็ตกบ่อยครับทำงานที่นี่ ดินก็เป็นดินสมอง ข้างล่างก็เป็นหินครับ ความยากลำบากนี่สุดๆเลยฮะ รถจมไม่รู้กี่รอบ ทั้งแม็คโคร6ล้อ10ล้อฮะ นี่วันนี้ มาถึงก็ เสร็จพอดีครับ คุยกับเฒ่าแก่บอกว่ารอช่างมาตรวจ มามอบงานครับ ก็เหลือปรับเกียร์ตกแต่งอีกนิดหน่อยครับ เล็กๆน้อยๆฮะ ส่วนดินเนี่ยเดี๋ยวหลังจากตรวจเรียบร้อยแล้ว ผู้ใหญ่บ้านขอครับ ขอเอาไปลงวัดกับลงโรงเรียนครับ นี่ฮะ ที่ผมเคยพูดไว้ก่อนล่วงหน้า อันนี้เจ้าโกเบฮะของอีกบริษัทหนึ่งของทีมงานเสียสุรัตน์ จอดอยู่นี่นะ เสร็จแล้วเหมือนกันครับ แต่จอดอยู่นี่ฮะ ได้สะพานใหม่ แจ๋วไปเลยฮะ นี่10ล้อ6ล้อ จอดเตรียมตัวย้ายครับ รอเขามาตรวจงาน ตรวจเสร็จก็จะย้ายกันละฮะไปทำงานที่อื่นกันต่อฮะ อ่ะที่เราไปดูข้างล่างกันดีกว่า ก็ถือว่า โอเคนะ ก็จะเหลืออีกครึ่งหนึ่งฮะ ลอกครึ่งหนึ่งครับ ลอกเขื่อนครึ่งหนึ่ง ก็เหลือฝั่งนู้นอีกครึ่งหนึ่ง ก็คอยดูครับว่าเมื่อไหร่จะมีงบมาอีก ใครจะเป็นผู้โชคดีได้มาลอกเขื่อนที่นี่ต่ออีก <laughs> เดี๋ยวเราคอยดู ถ้าถามว่าเฒ่าแก่คนเก่านี่ อยากกลับมาลอกไหม ถามว่าอยากอยู่นะ แต่ราคาต้องดีกว่าเดิมครับ ถ้าราคาเดิมคงจะไม่ไหวครับ เพราะว่างานนี้บอกตรงๆว่า ยากจริงๆฮะ ยากจริงๆ นี่พอเวลา เปิดน้ำมาแล้วก็ จะเห็นรอยดินนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่เป็นไรนะ นี่ ละเลงได้เท่านี้แหละ ก็ยังมีดินโผล่ให้เห็นมานิดๆหน่อยๆฮะ แต่คนมาตรวจก็น่าจะเห็นใจฮะ ผมบอกเลยว่า ยากจริงๆครับ งานลอกเขื่อนที่นี่ โอ้โหนี่ ดึง slope เป็นแนวเลย หินนี่ก็เอาขึ้นมาไม่ได้นะมันหนักมันก้อนใหญ่ ต้องเอาไว้อย่างนี้แหละ น้ำนี่โอ้โห ใช้บริการท่อสูบซิ่งเสียเอกนี่ ไม่รู้กี่รอบเลยนะ ช่วงนั้นฝนตกบ่อยซะเหลือเกิน ตกมาก็สูบตกมาก็สูบครับ จ้างไม่รู้กี่รอบ จนมีอยู่รอบหนึ่งที่เสียเอกนี่ใช้เครื่องท่อสูบซิ่งนี่สูบทั้งวันทั้งคืนนี่นะก็ไม่แห้งครับ เพราะอะไรดูดิมันเป็นแอ่งกระทะครับตรงนี้ล้อมรอบด้วยภูเขา ฝนตกแต่ละทีนี่น้ำนี่จะมารวมอยู่นี่หมดเลยฮะ มันก็เลยทำผมก็เลยถึงบอกว่ามันยากตรงนี้แหละ มันเป็นแหล่งรับน้ำนะตรงนี้ ถ้าจะทำจริงๆจะลอกกันต่อนี่ต้องเป็นหน้าแล้งอะ แต่ยังว่าแหละ งบมันมาช่วงหน้าฝนอะ ดินที่ กอง ละเกะละกะไว้นี่ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเก็บอยู่แล้วเอาไปลงอยู่วัดครับ เอาเฉพาะรูปตัวสระก่อนรูปตัวเขื่อนก่อนครับให้มันเสร็จสมบูรณ์ก่อน นี่ พอให้มันเสร็จสมบูรณ์ก่อน บริเวณใน ตัวเขื่อนนี่ไอ้ดินที่ละเกะละกะนี่เดี๋ยว เอาไปลงวัดครับ กับลงโรงเรียนให้ครับที่สาธารณะนี่ไอ้ที่กองกองไว้เนี่ย ปรับให้มันเสมอกันนี่เอาไปลงวัดหมดเลยฮะ อ่ะเหลือเล็กๆน้อยๆครับ จังหวะรอเขามาตรวจงานพอดีก็น่าจะเสร็จทันแล้วครับเหลือแค่นิดเดียว คนทำเสร็จก็ดีใจครับ โอ้เสร็จสักที ยอมรับครับยอมรับในใจสู้จริงๆครับ สองทีมงานนี้ อ่ะ นี่ครับผมก็พามาติดตามครับรับปากแล้วว่า จะมาติดตามเรื่อยๆจนกว่าเขื่อน ที่นี่เสร็จครับ วันนี้ก็ให้ดูแล้วนะว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่รถไถก็เก็บรายละเอียดครับ เก็บดินตามทางถนนที่เทไว้ ขูดเอาดินออกที่ละเกะละกะครับ ทำให้เรียบร้อยครับทำให้เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างครับ อ่ะผมพามาติดตามนะครับ เดี๋ยวเราคงจะเจองานลอกเขื่อน ที่นี่ในรอบต่อไปครับซึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ไม่รู้ว่างบจะมาตอนไหน แล้วใครจะเป็นผู้โชคดีฮะ แต่ชุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มทีม สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ